สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ดา แฟมิลี่ ซื้อหอยแมงภู่นะคะ ไปฮักเบอร์กะเพรานะมาซื้อก็ได้คอยได้ ซื้อหอยแมงภู่นะคะ มากินกับลูกๆนะคะ วันนี้วันแม่นะคะ แม่ทำเพื่อลูกนะคะ วันนี้แม่เลี้ยงลูกนะคะ ซื้อหมูกระทะมา2ชุด แล้วก็ซื้อหอยแมงภู่มานะคะ แล้วก็กำลังจะแกงหน่อไม้นะคะ อันนี้จะเป็นคั่วแมงแคงนะคะ นี่คั่วแมงแคง อันนี้ก็แมงสดิ้งนะคะ แมงจิ้ลีดนะคะ พอดีแวะตลาดเนาะ แวะตลาดใบพัดนะคะ ก็เห็นแมงแคง50 บาทได้เยอะนะคะ อันนี้ก็50 บาทก็ได้เยอะเหมือนกันค่ะ อันนี้นะคะ ชุดแกงหน่อไม้นะคะ อันนี้หมูกระทะนะคะ ซื้อมา2ชุดเนาะ ไม่รู้ว่าจะพอกินหรือเปล่านะคะ เพราะลูกหลานเยอะเนาะ แล้วก็ซื้อกระดูกหมูมานะคะ น้ำใบยะนางแกงหน่อไม้นะคะ ที่ต้มไว้เนาะ ที่ต้มไว้ ก็เลยแกงหน่อไม้ด้วย เราต้องหน่อไม้ต้มสุกแล้วเนาะ เราก็คั่วกระดูกหมูก่อนนะคะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะคาว เราต้องคั่วกระดูกหมูก่อน เอาปิดแก๊สเปิด
ว่าเปิดกะปิ เออกะปิ
ปิดโลดลืม เราก็ต้องคั่วกระดูกหมูก่อนนะคะ คั่วใส่น้ำปลานิดนึง ที่สำคัญนะคะ เกลือนะคะ เกลือ ผู้ลูกผู้ไปดังไฟเยอะเฮิรนผู้ นี่เอาไปนี่หิ้วไปลูก ไปกินเยอะเฮิรนน้ำยายผู้เด้อ
เอากันไปกินอยู่นี่ เอาไปกินอยู่นี่
เอาไปกินน้ำเดียวคนละลูกละ กาบยาแล้วก็กินน้ำเดียวละ
เอาไปกินอยู่นี่
กินอยู่นี่มันไม่ได้เต่า
เต่าอีอ้ำเดมีได้ปะ
เอาเต่าอีอ้ำก็ได้
ก็แบ่งเอาครึ่งนึงเลย
จะคน ห้าคน ห้าคน
ก็แบ่งเอาครึ่งนึง ก็มันได้หอยพร้อม แต่ว่าแค่ทีละสองมุ้ย หมูไม่ได้หั่นเลย ช่างมันเถอะ
ฮัลโหล
อะไรลูก
เอ๊ะ
เอาอันนี้บ่ เออ เอาแบ่งเอาลูก แบ่งเอาคนละครึ่ง
ไปถ่ายยูทูบ
นี่ นี่ นี่
เฮ้ย นี่ก็เอาอันแบ่งดี
นี่ถุงแบ่งเอา น้องนาเดียเขาก็อยากกินกับเพื่อนๆ เนาะ
แกะ
เขาก็อยากกินกับเพื่อนๆ ซื้อมา 2 โล เบิ่งหนูมีแม่นมันสุกหรอบ่ โอ้ย แล้วว่ามันหึ่นไม่ได้เหรอ เจ้าก็เอาเสื้อแน่นโพดหลายจ้ะ เอาเสื้อมันก็เปื่อยมาแล้ว
เต็มหม้อเนี่ย
มันก็เอาแหละอยู่มันสุก
เอาแหลม
มันเต็มหม้อแล้ว
ตอนนั้นติกี้ อ๋อ ลักกี้วิดีโอ
มันหัวก็กิน
น้องนาเดียเขาก็จะกินกับเพื่อนๆ นะคะ ตามภาษาวัยรุ่นเนาะ
ถ้าเกิดเอาเผ็ดก็เอาเผ็ด
ไม่จะสู้หมูค่ะนะคะ
ฮะ
กินไหน
ข้างนอก
กรุณาล้างถ้วยด้วยนะจ๊ะ
ล้างแล้ว
ล้างอีก กินเสร็จแล้วก็ล้างนะจ๊ะ ส้มเหรอ ไม่เห็นเลย
ก็กินล่ะ
ได้ซื้อแล้วมีเห็นของอีก
ไม่เห็นบ่
แล้วแม่ซื้อ
แต่ว่านะ อันนี้นึงน่ะ
เอ้า
เสื้อสบอน่ะ ว่าส่งเมียวไปได้น่ะ
ปีกายนี่คือมันคือมาอยู่
แต่อันนี้
มันคือมาอยู่ผู้ปีผู้ปีอยู่ใด
แล้วส่งเธอแล้วส่งอะไรเธอขอเขาไม่ได้
บ่
เออ กันทำไมอี
เออ มันละบูด ซื้อน้ำยานางมาแล้ว ซื้อน้ำยานางมาแล้ว มันบูด เลยแกงทั้งหน่อไม้
ได้ชุดเดียว
ที่เราทำกัน
ต้องผักแบบกินหลาย
แต่ซื้อตื้ม
เออ ซื้อมันอหลีเลยเนาะ ทำแล้ว
นี่นะ หมูละลายมาก
ว่าซื้อหมู มาเอง
อันร้านอันนั้นเดร้านอัน
นี่ก็บ่เห็น
หน้าเฮิร์นเออนี่ค่ะ
สีดำ
โอเออ
เอ้ย
เออ โอเออขายอยู่ เออเออ
ขายอยู่เลยวะ
อืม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  แซ่บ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 อืมอืมน้ำจิ้มก็ได้เหรอวะ
เอา ชอบจริง
สาว
หนึ่งสาว
พงเงินเดี๋ยวบอก
สอนดีสาว
เงินดีอยู่นะเดี๋ยวกูเงินก่อนไปทะเล
เอาสอนมาในสาว
ตามมีเอาตามมา
ได้อยู่ทั้งเงินทั้งเงินกันละ เอาใช้กู
โอ้ย
สอนแรปเลือดสาวนี่บอก
โอ้
อันนั้นซ้อน
ไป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 
ไปพี่
โอ้
โอ้ย
สีเงินเด้
เอาไปแม่เอาไปแม่เอาไป
เอาสารพีมากัน
สารพีคือ
พี่
สารพี
เอา
อ๋อหลานอันหลานสาว
ร้านนี้น่ารัก
นี่เพื่อนนี่
เจ๊ได้ตัว
เอานี่ลูกแม่ตื้มเมื่อ100นี่เอาไปซื้อตื้มนี้ไป
หมูมันเกิดได้
มันเหลืออยู่บ่มีเหลือนะ
มันบ่มีตัวนี้ตะเพียวบ่เห็น
มันไปสิเลยมัน
มันบ่เห็นมีแต่ตะหลิวนี่
ได้อยู่ไหนอันนี้มันไปสิเลย
ตะพี่จากอันนี้ง่ายเฮียเบิด
ยังมาทั้ง
ใครจะไปซื้อกูไปซื้อ
ไปซื้อ
อันนี้คือหน่อไม้
ก็มีหรอ
หนึ่งหนึ่งอีกว่า
ก็ต้องแกงมันหมดนึ่งเลย มันมีคู่เดียวกิน แกงครึ่งเดียวพอ เพราะว่านี้นี่ก็เอาไว้แกงอีกได้ ใส่ถุงไว้
อย่างนี้กินเหมือนมันกลุ่ม
ใส่ครบหมดแล้ว ยังเหลือผักสะแงง ผักสะแงง เอาน้ำมาลาดลงไปเนี่ย เขาเลยว่าไม่ได้นะ
น้ำโค้กกับน้ำแข็ง
ฮะ อ้าวกินน้ำเดี๋ยวเดาะเนี่ยแหละรู้
เขาบอกเขา
กินน้ำเดี๋ยวเดาะนั่นละ น้ำจิ้มกันแบ่งเอาคนละถุงนะหอยกัน
เดี๋ยวอันนี้
เสื้อกะละมังเอา
เบี้ยกินเหิมค่ะน้ำโค้ก้ 30 บาทหนึ่งเจ๊
แกงหน่อไม นะ ฮะ เออ กินแต่หมูกระทะก็พอแล้วรู้ สุกแล้วนะคะ แกงหน่อไม้สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ